เทปผีซีดีเถื่อนนี่มันมีผลต่อการตลาดด้วยเหรอ
พวกเทปผีซีดีเถื่อนเนี่ยมันทำให้เกิดการแข่งขันทางการตลาดจริงเหรอครับ
เออพี่แล้วว่าไอ้พวกที่มันเป็นค่ายเพลงค่ายเดียวเนี่ย มันจะตั้งราคาผูกขาดเราหรือเปล่า
ไอ้ของเถื่อนเนี่ยมันทำให้ของแท้ต้องลดราคาลงด้วยหรือเปล่า
คิตตี้โอ้ยอยู่นี่นี่เอง พี่มีเรื่องจะให้คิตตี้ช่วยหน่อยอะเห็นว่าคิตตี้เนี่ยเป็น professional ในเรื่องของการฟังเพลง พอดีว่าพี่อะไปฟังเพลงมาใช่ไหมไอเพลงที่มันร้องแบบเสียงแป่งๆ ดนตรีแบบตึบๆเนี่ย มันชื่อเพลงอะไรอะคิตตี้ พี่จะไปหาซื้อมาฟังบ้าง
โหยพี่แอนตี้ พี่บอกแค่นี้แล้วน้องจะรู้ไหมคะเนี่ย คือเอาชัดๆกว่านี้ได้ไหมคะ
อ้าว ชัดๆใช่ไหม
ค่ะ
ได้ ก็ไอเพลงที่มันร้องแบบเนี้ย
อ๋อ เพลงเนี้ยเหรอคะ ชัดมากค่ะพี่แอนตี้ แต่ชัดเกินไปหรือเปล่าคะ เพลง Telephone โหลโหลของ Lady Gaga ไงคะพี่แอนตี้ เพลงเนี้ยน้องมีค่ะ พี่ไม่ต้องไปซื้อเลย
โอ้ยดีจังเลยคิตตี้ แล้วอีกเพลงหนึ่งอะคิตตี้ เพลงเนี้ยมันคือเพลงอะไรอะ
ก็ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที
โหพี่แอนตี้ เพลงเนี้ยมันก็บอกอยู่แล้วนี่คะว่าชื่อเพลงลองสิจ้าของพี่เบิร์ดธงชัย อันนี้น้องก็มีค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเก่าแต่ก็ใหม่สำหรับน้อง
พี่ก็ว่าอยู่เหมือนกันนะคิตตี้ ตกลงคิตตี้อายุเท่าไหร่อะหน้าเนี่ยเลยกลับไปยุคนู้นแล้วนะ พี่ล้อเล่นคิตตี้ แต่ว่าคราวนี้คิตตี้ต้องถนัดแน่ๆกับแนวเพลงแบบนี้ เป็นเพลงสไตล์เกาหลี เพลงนี้คือเพลงอะไรพี่นึกชื่อเพลงไม่ออกสักที คิตตี้จะว่าไปแล้วเราสองคนน่ะน่าจะมาออกเทปแบบดูโอเหมือนโฟร์มดกันบ้างเนาะแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อวงเป็นชมด
โอ้โหแรงไปหรือเปล่าคะพี่แอนตี้ คือเออเอาเป็นว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ยน้องมีหมดเลยนะคะ ทั้งเวอร์ชั่นปกติเวอร์ชันอะไรแล้วก็เวอร์ชัน demo เลยค่ะ
โอ้ยคิตตี้น้ำตาจะไหลเลยอ่ะนี่คิตตี้มีของแท้อยู่เต็มห้องไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ฟังแล้วน่าภูมิใจแทนนักร้องมากๆเลยอ่ะ
คือ <laughs> น้องเนี่ยมีการจัดการดีๆอะค่ะ คือแผ่นเผ่นเนี่ยน้องไม่มีสักแผ่นหรอกค่ะ
อ้าว
แต่มันอยู่ในฮาร์ดดิสก์นี่ค่ะ คือน้องใช้การสูบนะคะ สูบมาจากอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ บางทีนะคะแล้วก็โหลดมาจากเว็บบิด หรือบางทีเนี่ยน้องไปเดินห้างน้องเจอแผ่นน้องก็ซื้อนะคะ แต่ว่าเป็นแผ่นที่แบบว่ารวมศิลปินนะคะ อัลบั้มแวมไพร์ทำออกมาหลายร้อยชุดแล้วอะค่ะ
อุ้ย เฮ้ยคิตตี้นั่นมันผิดกฎหมายนะคิตตี้โอ้โหซื้อของละเมิดลิขสิทธิ์แล้วยังจะมาทำเสียงภาคภูมิใจแบบนี้อีก แต่จะว่าไปนะ พี่ก็เห็นไอ้แผ่นผีแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยวางขายกันอยู่เต็มไปหมด ตำรวจก็ไม่ยักกระจับเนาะ แต่พอมีคนเขาไปเจอไปเก็บแผ่นได้เป็นแผ่นแท้ด้วยนะ เอามาวางขายเป็นของ second hand โดนจับปรับเป็นแสนเลยนะ อย่างนี้เนี่ยสองมาตรฐานชัดๆคิตตี้
อืมคิตตี้ก็คิดว่าเป็นพวกแบบว่ารวมอัลบั้มอะค่ะ ก็คิดว่าค่ายเพลงเขาทำโปรโมชั่นแบบคืนกำไรให้กับลูกค้า
โอ้โห
พอน้องเห็นเขาก็บอกว่าของปลอมเนี่ยเขาบอกว่าก๊อปมาจากแผ่นปั๊มอีกทีอะค่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าผีก๊อปผีจากคิตตี้ มันไม่ใช่ของจริงเลยนะ โอ้ย แต่จะว่าไปไอการที่มีของละเมิดลิขสิทธิ์ออกมาวางขายแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราได้ซื้อแผ่นเพลงแผ่นหนังของจริงได้ถูกลงนะ เพราะว่าเขาต้องแข่งขันกันไง
อืมเห็นไหมล่ะคะ น้องเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ส่งเสริมการแข่งขันของกลไกการตลาดเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห แถไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะคิตตี้ อ่ะ ใครมาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออมาหาใครเหรอคะ
เอ่อพอดีมีคนแจ้งว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตซีดีเถื่อนแหล่งใหญ่ในย่านนี้ครับเราขอตรวจค้นนิดนึงได้ไหมครับ
อุ้ยไม่มีเลยนะคะ ไม่มีอะไรซีดีเถื่อนอะไรไม่มีค่ะก็แค่เราเนี่ยนะคะไปไปก๊อปมาจากเน็ตอะค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากประหยัดก็ไม่มีซีดีเถื่อนไม่มีเลยค่ะไม่มี
คิตตี้ไปบอกเขาหมดเลยอะบอกเขาทำไม
ไม่ได้นะครับยังไงผมก็ต้องตรวจค้นนะครับแล้วก็หมาของผมเนี่ยได้กินของเถื่อนเต็มไปหมดเลยครับ
เออคือคือคือจริงๆแล้วหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ ถ้าจะมีเนี่ยก็คงจะเป็นน้องคิตตี้นี่แหละค่ะ มีของละเมิดลิขสิทธิ์เต็มไปหมดเลย โอ้คิตตี้มีจริงๆอะ
อืมแต่ดูดูแล้วรองเท้าคุณนาฬิกาเสื้อผ้าผมดูออกนะเนี่ย
โอ้ย
เหมือนจะของปลอมทั้งนั้นเลยเนี่ย อืมแล้วก็จมูกคุณเนี่ยปลอมด้วยหรือเปล่าครับ
เออ ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอคิตตี้ <laughs> เปล่าค่ะ ต้องไปโรงพักจริงๆเหรอคะเนี่ย คิตตี้อะบอกแล้วอย่าซื้อแผ่นผี
ก็ทำอะไรได้ลูก
สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เหรอคะ ก็เทปผีซีดีเถื่อนงี้ใช่ไหมคะ ก็ส่วนตัวคิดว่ามันก็สะดวกดีนะคะ เราก็อยากได้เพลงสองเพลงอย่างเงี้ยเราก็โหลดเอามันง่ายกว่าการที่เราต้องไปซื้อทั้งอัลบั้มเต็มๆทั้งที่เราชอบแค่เพลงสองเพลงอย่างเงี้ยค่ะ เทปผีซีดีเถื่อนมันก็ไม่ดีนะคะ มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของคนที่เขาทำมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสินค้าลิขสิทธิ์ลดราคาลงมาสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นผลดีทั้งผู้บริโภคแล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ
สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็ คิดว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าคนทำเขาก็ตั้งใจทำอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่แต่ว่าถ้ามองในแง่ของเอ่อผู้บริโภคอย่างตัวหนูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่ามันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะคะทำก็คือลิขไอ้สินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะได้ปรับราคาลงมา แล้วก็เราก็จะได้สินค้าในราคาที่ถูกลงด้วย
ก็มันคล้ายๆว่าถ้าสมมติ เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วโดนเขาขโมยไปเราก็รู้สึกเสียใจอะพี่ ทำแบบเต็มที่อะเราคิดตั้งนานอะเหมือนคนขโมยงานเราอย่างเงี้ยเป็นพี่พี่ก็ต้องเลือกของถูกกว่าแต่คุณภาพเหมือนกันแค่นั้นแหละเออแต่ถ้าคนรักจริงมันก็คงซื้อของจริงอะมันมีให้โหลดไงก็เลยโหลดถ้ามันไม่มีมันก็มีใครโหลดหรอก
พอคนหันไปโหลดอะไรพวกนี้นะครับทำให้คนก็ซื้อน้อย เพราะฉะนั้นพวกผู้ผลิตหรือว่าคนที่คิดค้นอะไรพวกนี้นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ต้องลดราคาลง เคยโหลดครับแต่ไม่เคยซื้อแผ่นครับก็ต้องยอมรับอย่าสนับสนุนเลยครับ เพราะว่า คนที่คิดเขาก็ไม่ได้คิดง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ทำผลงานขึ้นมาได้ง่ายๆ
ถ้าสินค้าถูกกว่าแล้วคุณภาพไม่ต่างบางทีมันก็มันเขาก็ซื้อสินค้าอย่างเงี้ยเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คงจะเสียใจอะที่เขาแบบสินค้าเขาขายไม่ได้ไง
ก็อย่าโหลดกันนะครับ ช่วย คนที่เขาทำ ซีดีแบบถูกกฎหมายด้วยครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะครับ แต่ว่า ทุกคนก็คงใช้อะครับ ถ้าเป็นแบบชอบชอบจริง ๆ ก็จะลงทุน หน่อย อย่างเช่นพวก หนัง อะไรเงี้ยที่แบบว่าเออเรื่องนี้อยากเก็บนะแพ็กเกจมันดีอะไรเงี้ย เราก็จะเก็บแต่ถ้าแบบ เออดูไปเดี๋ยวไปดาวก็ดาวน์โหลดเอา
จะไม่ชอบฟังเป็นอัลบั้มชอบฟังเป็นเพลง เพลงไหนชอบก็โหลดมาแค่นั้นนะคะพูดจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ดีนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ยังไงมันก็ง่ายกว่าสำหรับทุกคนนะคะ
มันก็ยังมีเกลื่อนอยู่อะมันต้องแก้ที่คนนะในส่วนตัวเคยไหมเคยแต่ก่อนนะ ถามว่ามีแบบทำให้ต้นทุนมันไอ ราคามันลดลงไหมก็อาจจะใช่ เพราะว่าเขาก็ต้องออกมาเพื่อตีตลาดพวกสินค้าซีดีเถื่อนอะไรอย่างนี้แล้ว
ถ้าบอกตรงก็คือแบบเป็นของลิขสิทธิ์อ่ะคือราคาแพงนะครับมันฟังได้แบบได้แบบแค่เพลงแบบเพลงสองเพลงอะไรเงี้ยครับสู้ไปโหลดดีกว่าแล้วก็ได้ได้ทุกเพลงได้ทุกค่ายแบบเลือกแบบตามที่เราต้องการได้อย่างเงี้ยครับ
ท่านก็จะพบนะครับว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมตอนนี้ให้ความสนใจกันค่อนข้างมาก เราจะเห็นรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยออกจับเทปผีซีดีเถื่อนค่อนข้างเยอะ ถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ มีประเด็นหลักๆอยู่ สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเวลาเราพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือหรือเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเราพบว่า องค์ความรู้พวกนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งเวลาต้องใช้ทั้ง กำลังกายของคนที่จะผลิตมันออกมานะครับแล้วก็มีต้นทุนด้วยนะครับทีนี้พอสินค้าเหล่านี้หรือความรู้เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าจะถูกนำไปทำซ้ำโดยที่ไม่ได้เคารพ กำลังแรงกายของคนที่เขาเป็นคนตั้งต้นผลิตขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยเสียทั้งกำลังใจนะครับเสียทั้งทุนทรัพย์ฟรีสิ่งนี้ก็จะไปทำลายแรงจูงใจที่จะทำให้เกิดการผลิตผลงานชิ้นต่อไป ประเด็นที่สองนะครับ ในอีกแง่หนึ่งเนี่ย การเข้าถึงองค์ความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญ สมมติว่ามีลิขสิทธิ์แต่ว่าแพงเหลือเกินนะครับเด็กเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดีๆได้ไม่สามารถจะเข้าถึงความรู้ดีๆได้อันนั้นก็เป็นอุปสรรคซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะต้องแก้ไขนะครับรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ยก็อาจจะเป็นคนซื้อลิขสิทธิ์จริงนะครับแล้วก็เอาลิขสิทธิ์ที่ซื้ออย่างถูกต้องนั้นเนี่ยมากระจายให้กับคนในสถานศึกษาของตัวเองหรือในกลุ่มเป้าหมายที่รัฐบาลเห็นว่าต้องการเข้าถึงองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยได้ใช้ ในบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะพบว่ามหาวิทยาลัยเป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์ความรู้แล้วก็ให้นักศึกษานะครับหรือนิสิตเนี่ยได้ใช้องค์ความรู้เหล่านั้นนี่ก็จะเป็นวิธีในการประนีประนอมนะครับแก้ไขปัญหาโดยที่เราไม่ละเมิดลิขสิทธิ์แต่ก็สามารถจะเข้าถึงองค์ความรู้ได้ในราคาที่ถูกซึ่งควรจะทำครับประเด็นที่สามนะครับเป็นประเด็นสำคัญมากก็คือลิขสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีราคาแพงเมื่อถูกผูกขาดฮะ ทีนี้ถ้าเกิดมีสมมติง่ายๆนะฮะมีแค่สองเจ้าหรือเจ้าเดียวที่เป็นคนผูกขาดความรู้บางอย่างเอาไว้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยต้องจ่ายในราคาที่สูงเพื่อที่จะเรียนรู้องค์ความรู้เหล่านั้นหรือใช้บริการเหล่านั้นเรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเกิดมีสองค่ายเพลงแข่งกันเท่านั้นเนี่ย ราคา ดี วี ดี หรือ วี ซี ดี ก็อาจจะแพงแต่ถ้าเกิดมีการแข่งขันนะครับเกิดการรวมตัวกันเกิดค่ายเพลงต่างๆมากขึ้นเป็นลำดับเนี่ยก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะซื้อ เทปเพลงนะครับหรือว่า วี ซี ดี ดี วี ดี เนี่ยได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเองครับ